สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่เราจะมาเลี้ยงแมวกันนะครับ
ะ
จริงๆเราก็เลี้ยงทุกวันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ภารกิจของเราวันนี้นะครับก็คือต้มไก่ให้แมวกินนะครับ
ใช่
อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าแมวเราเนี่ยมีหกตัวนะครับ แล้วเวลาเราเอาอ่าเขาเรียกอะไรนะภาชนะที่ใส่อาหารนะครับมาวางไว้เนี่ยเขาจะวุ่นวายกันขนาดไหนนะครับ
ถ้วยใส่ พ่อลองเคาะถ้วยเขาสิ
อ่ะมาพี่ฟิล์มลองเคาะหน่อยเร็วมันจะมีอะไร เงียบกริบ
อันนี้นี่
ต้องมีไก่ไปวางด้วย
ไม่เห็นมีใครร้องเลย
ก่อนหน้านี้เขาจะร้องแต่แบบเหมือนพอรู้ว่าเออมันเป็นเวลาอาหารเขาก็จะไม่ร้องแล้วไงเพราะรู้ว่าต้องได้กิน
อ่าโอเคมาครับผมวันนี้นะครับ เราจะเลี้ยงแมวของเรานะแม่ แมวเราเนี่ยให้กินอะไรครับเนี่ยช่วงเย็นๆ
คะ ไก่อกต้มค่ะ
ไก่อกต้ม
อกไก่ต้ม
เออ
โอ้โห
ไก่อกต้มให้อาหารมากไปก็เงี้ย
งงไหม
อกไก่ <laughs> อกไก่ต้ม
เออโอเคนะครับเขาบอกว่าให้แมวกินอกไก่เนี่ยจะทำให้แมวเนี่ยแข็งแรงบึบบับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกินเวงั้นน่ะเนาะ
เออแต่ว่าถูกกว่าเว <laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้พี่ลาเต้นะครับลูกพี่ของเรานะครับ ก็มาอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ
อันนี้เขาจะได้กินก่อนตลอดอ่ะ
ลูกพี่ใช่ปะ
ใช่ขึ้นชื่อว่าลูกพี่อะเนาะ
อืม
เขากินเรียบร้อย
เขาเหมือนเขาเจ็บคอแม่ช่วงนี้เขาไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้
กินได้อยู่เขาเครียดเฉย
อืม
เครียดเฉยๆต้องไปนอนกับพ่อใช่ปะ
ๆใช่ อืม
ใช่
ห้องโน้นนะนะอ่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาฉีกไก่นะครับ แล้วก็ให้น้องแมวของเรานะครับ ได้กินกันนะครับ
ใช่
น้องๆถามเรื่องแค่นี้ต้องถ่ายคลิปลงด้วยเหรอ
ถ่ายเก็บไว้ไงว่าแบบครั้งหนึ่งเคยป้อนไก่
เอ้ยช่วงนี้เราก็เอามาต้มเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็เอาไว้ให้น้องๆแมวของเรานะครับ ได้กินกันนะครับไป
ใช่อ่ะ
ดูเขาร้องดูเขาร้องสิ
เตรียมตัว ไหนมีใครมั่งวันนี้ มีน้องมี่โอ้ยปีพี่เจือ
นี่ นี่เขาร้องแล้วนี่ไง
อย่างกดดันนะครับพี่เสือ
แป๊บหนึ่งครับ
พี่เสือนี่แมวหรืออะไรหน้ายาวจังเลย
ระหว่างที่ตัวอื่นเขารอกินอ่ะนี่คือกินในถาดแล้ว
เขา วี ไอพี
พี่เสือน้องมี่พี่ลีโอ
อย่าเพิ่งให้เขาอย่าเพิ่งให้เขา
เดี๋ยวทีเดียวเลยครับพี่ฟิล์ม
นี่เริ่มร้องแล้วเริ่มอ้าปากแล้ว
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มขอขอถ้วยมาแบ่งให้ลาเต้ก่อนเนี่ย
เอ๊ะ อ่ะไป
โอ้ลาเต้ไม่ยอมกินกับพื้นนะครับเขาอยากกินกับคน
ใช่ดูข้างล่างร้องเกาะขาแล้วน่าจะเกาะขา
ไหนอ่ะ
นี่ไงเขาร้องแล้วอืม
อาลาเต้
ตัวใหญ่ถ้วยเล็กกันเนี่ย
ใช่แค่หัวก็เต็มถ้วยแล้ว
หัวจุ่มไม่ลงแล้วแม่
เปลี่ยนดิเปลี่ยนเป็นดิพี่ฟิล์ม
มันไม่ นี่ไงเขากินได้อยู่
เดี๋ยวไปให้กินในห้องโน้นดีกว่าแม่
ได้
ห้องนี้ห้องนี้
ได้ได้ได้
อ่ามาตอนนี้แกะกันไม่ทันแล้วนะครับ
ใช่โอ้
หุยนี่บอกทำไมหนูไม่ได้กินอ่ะแม่
กดดัน
รอแป๊บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะคุณมี่
โอ้ มี
รีบมากเลยค่ะแป๊บนึง
มีเพิ่งนึกได้ว่าบ้านเรามีเก้าอี้ให้ปีนนี่นะ
นี่ขึ้นแล้วอ่ะพี่ฟิล์มแมวตัวไหนในบ้านของเราที่กินเรียบร้อยที่สุด
มิมี่
นี่นี่
ใช่ไหมเขาจะกินเรียบร้อยมากเลยแล้วตะกาบที่สุดอ่ะ
ใช่ แต่เขาจะหิว ลีโอกับเสือ
เพราะเขาเป็นแมวเด็กใช่ไหม
ใช่เขาต้องกินเยอะ
จริงๆพี่ลาเต้เขาก็เรียบร้อยนะเหมือนพี่ ฮีโร่
ๆอือหือ
ใช่ค่ะ
ลุงฮีโร่นี่ไม่กินในถ้วยกินกับพื้น
ชอบกินแบบเย็น
เอ้ยเมื่อเมื่อเช้ากินกับถ้วย
กินได้เหรอแม่
กินได้
ๆกินได้พ่อถามแปลกๆกินได้เหรอ
ไม่ปกติเขาไม่ค่อยกินไงเขาจะกินกับพื้น
กิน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 เมื่อวานเมื่อเช้าให้กิน
ใช่ เราต้องให้ยา
เป็นไรติดคอครับ
มาเดี๋ยวเคี้ยวให้
โอ้ย
อาจจะชอบอะไรแบบนั้น
เราตัดขนให้เขาใหม่นะครับเพราะเขามีความรู้สึกเขาเครียดป่ะไม่รู้เนี่ย
ใช่คิดลง
เขาไม่
อืม
กับเขา
หล่อเขาหล่อน้อยลง
เหรอฮีโร่เอ้ยไม่ใช่ลาเต้
คนเล่นกับเขาน้อยลง น่าแค่เรียกผิดก็งอนแล้วนะ
เรียก เรียกผิดก่อนเลยอ่ะโลกโอ้โหพี่เสือ
นั่นหนักเลย
ดูดิพี่หมีก็เป็นพ่อหมีพ่อหมี
แม่เราต้องฉีกให้เขาเยอะขนาดไหนแค่นี้หรอ
ไหนขอชุดดู หนูฉีกเล็กๆหน่อย
อ่าได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวจะไปราดซอสให้เขาด้วย
อืม
กินเองสรุป
มันหอมมากเลยนะ
อืม
เร็วแมวร้องแล้วแม่
โอ้
แม่เร็วดี
ขอถ้วยหน่อย
โหใส่เกลือด้วยป่ะเนี่ยแม่
ใส่ค่ะ
ว้าว
ปรุงรสให้เข้ากัน
ถ้วยเล็กมาถ้วยเล็กมา
เอามาเลยเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยนะครับ
ใช่
ให้เขามานั่งกินกันตรงนี้นะแม่ ดูดิลูกน้องเราวุ่นวายกันหมดเลยเจียวจ้าวกันหมดเลย
น้องฟิล์มมาช่วยถือหน่อยลูก
เอามาตรงนี้เลยครับพี่ฟิล์ม
เขาร้องแล้วเขาร้องแล้วเขาร้องแล้ว
โอ้ยโอ้ย กดดันกันทั้งบ้านเลยแม่ ดูดูดูมี่
มามาจี้เร็ว
เอาตัวนี้อุ้ยเขาหัว
มาเร็วมาเร็วเร็ว ใจเย็นๆสิครับ ใจเย็นๆดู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 
เช็ดปากให้จี้หน่อยละฟิว
น้ำลายไหลเลยเนี่ย
ฟิวฟิวใช้น้ำลายจี้หน่อยลูก
จริงไหม
อ่ะมาวางเลยค่ะ
ดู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 
ดูดูดู
เอาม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 า
อุ้ย
เอา
โอ้โห หัวแทบแตกอะฟิล์มเมื่อกี้ อ่ะมา
อันนั้นให้ลูกพี่
โหลาเต้ไม่กินเลยอ่ะ
อ่ะให้จี้มาแล้ว
จี้อะ จี้อะ
อ้าว
อันนั้นมาให้นาเต้
อ้าวถ้วยเธอถ้วยเล็กนี่เราแมวเด็ก
อ่ะ มาแล้วนะครับตอนนี้เอามาเรียงแถวเลยพี่ฟิล์ม
อุ้มอุ้มมาสิลูกอุ้มมาสิ
อ่ะ
เอามาเรียงเลยอ่ะ
เลี้ยงแถวใกล้กันมากเขาจะแย่งกันพอ
ไม่ไม่อ่ะห่างหน่อยเหรอ
ห่างหน่อยอ่ะ
อ่ะลีโอ อ่ะมาตอนนี้ก็จีจี้นะครับ
ข้างไป
ได้แล้วนะครับหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็พี่เสือแมวน้อยของเรานะครับแมวเด็กที่สุดนะครับในบ้านตามด้วยพี่ลีโอนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ลีโอนี่คือหูใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
ใช่
แล้วก็มิมี่นะครับ
นี่ อ่ะต่อด้วย
ตามด้วยลาเต้นะครับกับ ฮีโร่นะครับอ่ะ
ใช่อุ้ยดูเรียงกันน่ารักมากเลย
อืม
เอาจีจี้เข้ามาใกล้หน่อยก็ได้ดูห่างเหินนะ
อืมจริงด้วยนะครับเนี่ยเป็นไรลาเต้อิ่มแล้วเหรอ
ลาเต้มาดูก่อนว่า
เขากินกับแม่ใหญ่เยอะแล้ว
อ๋อลาเต้อิ่มแล้วโอ้โหไปละ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมี่เก็บ
มีสวย
จี้อร่อยเปล่า
เสียบมาเลยครับบอก
โอ้ดูลีโอดิลีโอบอกโหสุดยอด
แซ่บแซ่บ
ว่าแล้วทำไมมีดตัวใหญ่
ก็ดูกินดิ
มี่กินเยอะมี่จะเป็นคนเก็บคนสุดท้ายด้วยนะ
โอ
เก็บ้ให้หกถาดเลยนะประเด็นน่ะ
<laughs> ใช่
เก็บหมดเลยเหรอ
ใช่เอ้ยเอ้ยเขินเขินนะมากินมากินก่อนกินก่อนอ่ะเดี๋ยวป้อนด้วยก็ได้มา
ใช่
โอ้โห
ต้องป้อนต้องป้อนต้องป้อนป้อนไหม
อ่ะแล้วเต้มาอย่าป้อนไหม
อ่ะกินที่พื้นกินนะ
เห็นไหมเขาไม่ค่อยถนัดกินในถ้วย
ไม่เมื่อเช้ากิน
กินหญ้ามันกินหญ้า
เหรอ
สัมผัสพื้นมันง่ายกว่า
มันเย็นเนี่ยรสชาติมัน texture มันอร่อย
ดู ดูดิถ้ากินกับพื้นนี่อร่อย
ใช่แล้วคือแบบว่าเรียงกันเลยนะข้างหลังก็จะเป็นกรงแฮมสเตอร์บ้านเรามีสัตว์เลี้ยง
แม่ปล่อยเลย
อืม
หมดสองแบบ โน่นฝั่งโน้นป้อนเป็นเด็กเล็กเลย เราก็โตแล้วนะ
เป็นแมวติดเตียงเลยเหรอ ไม่ไม่ช่วงนี้เขางอนเขากินเยอะยังอ่ะแม่
อันนี้ กินเยอะแล้วกินไปชิ้นหนึ่งประมาณชิ้นหนึ่ง
อ่ะประมาณชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอันเนี้ย
ไม่ชิ้นใหญ่ๆอะไม่ใช่
ไม่ ชิ้นใหญ่ไงที่เรา
อ๋อ
เออ
ฉีก
แม่บอกว่ากินไปแล้วประมาณชิ้นหนึ่งพ่อนึกว่าชิ้นแค่นี้
ไม่ใช่ อะอะไรเนี่ย
โอ้
อย่าเพิ่งกวนมิมี่มิ
เห็น
โอ้
มี่กินอยู่
ไหมเขากินต้องป้อนเขา
ย ต้องให้แม่ป้อนเหรอเนี่ย
ใช่
อะไรกันครับเนี่ย
เขาแอบป้อนมาแล้วรอบหนึ่ง
ไม่ค่อยลำเอียงเลยเนาะ
อืมอ่ะ ก็ดีใจนะที่เห็นลาเต้กินได้นะครับ
กินได้
ได้กินนะป่ะ
อุ้ยดูเขากินกันเห็นเขากินแล้วมีความสุขนะ
นี่เนี่ย
คือแบบเวลาเห็นแบบว่าคนเข้าไปอยู่ในห้องครัวปุ๊บคือวิ่งเลยแบบมันต้องมีอะไรให้กินบ้างแหละอะไรเงี้ยวิ่งไปก่อน
มันรู้เวลานะเงี้ยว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 
เช้า
เธอมา
กินไก่
กับเย็น
ที่ตรงเวลาพอดี
อ่ะกินกิน
นี่นะครับก็มาถ่ายให้ดูนะครับว่า
กินได้เหรอ
ช่วงเย็นของพวกเราเนี่ยแล้วก็ช่วงเช้านะครับจะเป็นภารกิจอย่างเงี้ยนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดพี่ฟิล์มน้องฟิวไปโรงเรียนหมดแล้วแม่จะทำไงเนี่ย
สู้สู้
<laughs>
ฮะ ก็ใส่แล้วก็มาเลี้ยงให้เขาก็มากินเองใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
รู้เวลา
นี่นะครับอุ้ยลาเต้บอกต้องป้อนผมอะครับแม่ครับ
พี่เสือเหมือนกินไก่แค่นั้นเสร็จจะไปกินอาหารซองต่อ
โอ้ย
ดูตัวดิลาเต้
ขาเดฟ
อย่างเดฟอะครับไหนมาดูได้ถึงโลปะเนี่ย จะสองเดือนสองเดือนปะ
สองเดือนแล้ว
เพิ่งจะสองเดือน
ฮะ
สองเดือนวันที่สิบสามนี้ก็สองเดือนแล้ว
ก็ก็สองเดือนแล้วไงก็สองเดือนแล้ว
เออ สองเดือนกว่า
อืม
ใช่อืมงงอะไร
น้องอุ้ยเดินยังล้มอะอะไรของเขาอะ
ไม่มีใครทำด้วยนะ
ตกเมื่อเช้าเนี่ย ใช่ป่ะ
โอ้
กินไก่เยอะๆแคลเซียม
เขากระโดดไงแล้วตอนลงลงไม่เป็น
นี่ถ้วยตัวเองยังไม่หมดถ้วยตัวเองยังไม่หมดกินก่อน
เมื่อเช้าเขากระโดดใช่ไหมแล้วตอนลงอ่ะเขาลงไม่เป็นเอาหน้าลงยังเจ็บอ่ะ
แล้วก็ลงต่อด้วยสะโพกดังปัก
อ่ะ
โอ้โห
balance
จี้อ่ะ
<coughs> ของตัวเองก็มี
เออกินมั่วนะ เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว
เพราะว่าเขาอิ่มอ่ะ
เมาไก่
อิ่มอ่ะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมี่เก็บให้
อ่ะแมวเราตอนนี้นะมีทั้งหมดหกตัวนะฝั่งโน้นชื่อว่าพี่
พี่ฮีโร่
ฮีโร
ตามด้วยจิ๋วหรือว่ามิมี่นะครับก็มีสองชื่อนะ
ใช่ เป็นแมวตัวหนึ่งที่มีสองชื่อ
แล้วก็ เออ ตอนแรกเราเรียกมิมี่ตอนหลังมาเรียกจิ๋ว
มิมี่ แล้วก็มิมี่
จิ๋ว
แต่จิ๋วไม่ได้แล้วแหละตัวใหญ่มาก
มันใหญ่เออมันอ้วนมากเลยนึกว่าแมวท้องนะเนี่ย
มิมี่
ท้องก็เปล่าเราอ่ะ
ต้องไปตรวจบ้างนะ
ตัวใหญ่มากหางยาวนะครับแล้วตามด้วยพี่ ลีโอ
ลีโอ
ใช่
แล้วก็พี่จีจี้นะครับตามด้วยพี่ลาเต้แล้วก็
พี่เสือ
พี่เสืออยู่ไหน
อยู่นี่
ไปเลียอยู่
อุ้มอุ้มมาหน่อยแล้วพี่เสือ
พี่เสือม้วนม้วน
อ่ากินกินกิน
พี่เสือนี่คือแบบเล็กมากนะครับ
ใช่
เสือหรือตัวอะไรนะ
ทีโมน
ทีโมน
ในในเรื่องไลออนคิงอะทุกคนทีโมนกับพุมบ้า
จอจิเป็นยอ
อันนี้คือเปรียบเทียบเป็นพุมบ้าตัวอ้วนอะ
เออ อันนี้จอยอะ
ใช่
ดูหางดิหางดาบด้วย
เดี๋ยวพอยืนสองขานี่ใช่เลย
ดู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 ท่าดิ
โอ้ยโอ้ยแกล้งเขาเขาก็แค่เดฟ
คือแบบ อย่างเดฟอะครับน้องๆหน้านี่ตอบเลยอะ
เออแต่ลายเหมือน พ่อซื้ออะไรมาเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกผสมก็อตติดพ่อว่ามันคงมีอยู่ติดเดียวที่เป็นก็อตติดอะ ที่เหลือแม่มันต้องไปมีอะไรกับแมวบ้านแน่เลย
ติดเดียว
เขาว่าเธอยอมหมอ
แปลว่า
ไม่ยอมไม่ยอมหรอกไม่ยอม
เหรอไหนดูดิ เนี่ยก็อตติดนะครับมีอยู่ติดเดียวอ่ะที่เป็นก็อตติดอ่ะ ที่เหลือเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูท่าเดินก็ดิ
เอาแกล้งอะไร
อย่าไปแกล้งจี
ดูดิ้ จี้แมวไม่มีกระดูกครับดูท่าเดิน
ไอจี้กิน
อ๋อฮีโร่อิ่มแล้วฮีโร่ต้องมีภารกิจไปเฝ้ากรงแฮมสเตอร์
หมดวันหมดคืนเลยฟิล์ม
เมื่อเช้าอ่ะเห็นว่าไอตัวลาก
ดูดูสายตาดิ
ตาค้ำหมดแล้วเนี่ยไม่ได้นอนเลย
พี่ฟิล์มเห็นตัวลากไอ้ก็แบบตีมันป่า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 
ก็ว่าอยู่ อืม
น่ะไอตัวลากอ่ะ
อืม เนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นนะหมดวันหมดคืนเลยช่วงนี้ดูตาดิ
สักพักก็ไปฝั่ง
พิมพ์เลยอะ
นั่นอยู่อยู่สองฝั่งมีฝั่งนั้นกับฝั่งนี้
ใช่ จะช่วยกันเฝ้าแบบว่าเป็นกะไป
โอ้โห
ดูหน้าดิอย่างเครียดอะแบบเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่
ดูโอ้โหฝั่งนี้เขาโหเขาเครียด
แล้วมีสามตัวที่แบบ
ไม่น่าตัดขนเขาเลยอะแม่
ใช่พ่อตัดสั้นไป
เหรอ
เออมันผิดที่พ่อตอนแรกอะเบอร์แรกอะที่เขาทำอะโอเคแล้วแล้วพ่อบอกเอาอีกนิด
อืม
อืม
เป็นคำว่าอีกนิดอะไม่มีจริงไง อีกนิดนึงจะถึงเนื้อ
โอ้โหเศร้าเลย
อุ้ยดูมี่กินอีกดูตูดเขาดิ ดูทรงดิ
โอ้โหพี่
แบบเหมือนนักกล้ามเลยเห็นไหมเห็นไหมดูช่วงแขน
นี่ตัวเท่าจี้แล้วเนี่ย
อีกสองวันใหญ่กว่าแล้วแหละ
แต่ว่าพุงห้อยแล้วนะกินเยอะดูนี่ก็พุงห้อย
ลีโอ
โอ้ยวันนี้วันนี้พาไปหาหมอดูข้าวน้ำตา เหมือนอารมณ์เหมือนผู้หญิงปัดมัสคาร่าแล้วโดนฝนนะดูดูหน้าเอ๊ะ
โอ้โหเออว่ะ
ดูเลอะดิ
ลีโอโอ้โห
จานไหนเหลือ
อ่ะ
เธอจะกินเธอจะกินถ้วยไหนเนี่ย
หลังจากวันนี้ไปอีกหกเดือนนะครับแมวใหม่ของเราอีกสามตัวนะแม่เขาจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดเลยนะครับอืม
เนี่ยสาวแล้วแค่นี้ก็สาวแล้ว
นี่สาวแล้ว
แล้วพ่อว่า
สาวบางโพ
จิ๋วหรือว่ามิมี่เราน่าจะตัวโตที่สุดในกลุ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามลงมาก็พี่เสือ
เดี๋ยวให้พูดอีกที
พี่เสือหางดาบ ดูแม่แน่ใจนะว่ามันสกอตติดมันมีอยู่ติดเดียวอ่ะที่ที่หูมันเลยนอกนั้นแมวบ้านหมดเลยเนี่ย บอกมาดีๆแม่นายเป็นใคร
แมวบ้านหูพับ
ก็ติดสกอตติสมาไง ติดเดียว
นิดเดียว
อืม
อ้าว
อ่ะโอเคนะครับ วันนี้เหลือเพียบเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวทิ้งไว้นี่แหละแม่ เดี๋ยวเขาก็มาเก็บตอนกลางคืนทีหลัง
เดี๋ยวเราจะรวมกันเดี๋ยวเขาก็มาเก็บ
ใช่เช้ามาก็หมดแล้วกินทั้งคืนอ่ะ
ใช่ครับผม อ่ะ โอเคครับผม วันนี้เราก็มาเลี้ยงไก่น้องแมว ไม่ใช่ว่าวันนี้นะ
เลี้ยง
เราเลี้ยงทุกวันอยู่แล้ว
เลี้ยงทุกวันเลี้ยงเช้ากับเย็นค่ะ
ใช่ครับ ใช่ วันละสองรอบนะครับ ขุนให้แมวเราตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
ค่ะ
ใช่ไหมพี่เสือ
ได้สุขภาพจะได้ดีด้วย
ยายายา
เหมือนตัวอะไรอ่ะแม่
ทีโมนหรือไม่ก็ลิง <laughs> ลูกลิง
ไม่หนูไว้ตรงถุงหน้าท้องเลย
ติโมน
เนี่ยเนี่ยไว้ข้างหลังแล้วก็
คือ
อันนี้ลิงเหรอเนี่ย
เจ้าของ เจ้าของเก่าเขาอ่ะเขาบอกว่าเป็นแมวที่ดื้อมาก มานี่ไม่เห็นดื้อเลยโดนฟัดทั้งวัน ตัวเล็กกว่าพวกนะ
โดน
เปียกมาแล้วนะ
โดนตัวนู้นตัวนี้เลียอย่างเดียวเลย
หัวเหม็นหมดแล้วอ่ะ
เลี้ยงเป็นลูกเลย
เหม็นมาก
อ่ะนี่นะครับ ดูท่าเดินก็ได้เหมือนจี้อ่ะ ไม่ค่อยมีกระดูก
ดู ตัวสุดท้ายที่กินก็คือมิมี่บอกแล้วว่ากินเยอะ
กิน
โอเคเสียงอะไรอ่ะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เสียงคุณลาเต้
โอ้ ยเขาขุดใหญ่เลยแม่ โอเคครับผม งั้นไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าใครชอบแมวพวกเรากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาถ่าย
ค่ะ
story เก็บไว้ให้ดูกันอีกนะคร
หรือัว่าอยากให้เอาแมวมาเพิ่มก็คอมเมนต์ได้นะคะ
บ ได้จัดไปครับผม
ไปเลย
เดี๋ยวข้างหน้าเอาแมวมาเล่นดีกว่า
อ่าได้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 โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย